เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ย
เชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยแล้วอ๋อกูเป็นทีมเว อ๋อสี่คนสี่คนเนี่ยเนี่ยกูถูกแล้วพี่มันไปอยู่ทีมโฮม
เชี่ยน้องน้องเหรอไอ้เชี่ยไม่ได้เลยเดี๋ยวกูขอเลือกเลือกก่อนนะเว้ย
แม่ง
เชี่ยมีแค่สี่ประสี่แค่สามประเทศเองเหรอไอ้สัสอังกฤษฮังการี
นี่
กูจะเล่นกินฮังการี
เนี่ยแม่ง
กูจะตีกะหรี่กูต้องการเป็นกะหรี่น้องมึงโดนอยู่แน่สกอยอย่างกูพร้อมเตะน้อง
ไอ้เหี้ย เชี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนชุดได้ด้วย
เชี่ยมีแค่สองชุดเดียวเหรอไอ้กูชุดฟ้าก็ได้วะสัส
กูเปลี่ยนชุดได้ด้วย หน้ามันโคตรโคตรควายเลย
จริง อันนี้คืออะไรวะน้อง
เหมือนหน้าเป็น player lift นะพี่
เชี่ยแต่หน้าแต่ละตัวไม่หนูส้นตีนทุกตัวเลย เอ้ยกูจุดหน้าไม่ทุกตัวน้องดูดิ
ไอ้เหี้ย ช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่สนแล้วกู
เอาชิบหายละกูเผลอกดส้นตีนเลยเนี่ย
ready แล้วอ๋อพี่น่ะมันน่าสลับสลับตรงที่นะพี่
อ๋อ สลับตัวหาดีสินะ ทางนั้นเดี๋ยวสลับเป็นเหมือนเดิมก่อนมา กูไม่สนนะกูกูจะเล่นงง
重要な一番手を担います。
โอเค
แม่ง
ผมวางตัวแล้วไอ้ที่อะไรเนี่ยน้อง
อ๋ออันนี้คือพี่ พี่ช็อตไอ้เหี้ยแล้วคนละโหมดใช่ไหมวะ คนละโหมดไอ้เหี้ย
เฮียเออ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
มาสิเฮียฮังการีปะทะกับอิงลีช
ไอ้เชี่ยเอ้ยเจอกูแน่พี่
選手たちはいよいよ始まろうとしているこの一戦を
รู้จักเปล่า ทีมกะหรี่ป๊อปนะฮะตอนนี้
待ちきれないといった表情。
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมีคนดำ
มีไอ้เหี้ยทีมกะหรี่ป๊อปมีแต่คนดำไอ้สัส
มีแต่คนดำไอ้เหี้ย
その表情から伝わってきます。
ไอ้เหี้ยคนขาวมึงไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่ แม
เชี่ย่
ง
คนมีแต่คนเปล่งสีพี่ไอ้เหี้ย
มึงต้องมาสู้นิก้าอย่างกูแล้วอะน้อง
まずはホームサイド、ウルグアイ、ツートップで前線を組む布陣となっています。
กูต้องมาสู้นิก้าแล้วอย่างกูแล้วสินะน้องโดนกูแน่
南米の古豪。中でも注目のプレーを見せるのは点取り屋のビクトリーノ君。まるで彗星のごときその俊足を生かした
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้นักพากย์
突破からゴールへ陥れます。そしてアウェーサイド、イングランド、キャプテンのドブソン君を中心とした
เหี้ย นักพากย์แม่งเอาแล้ว
อันนี้เป็นนักพากย์แม่งมาชิบหายแล้วส่วนกูตอนนี้กูพอกูพร้อมเล่น
堅い守りから速攻を仕掛けます。
เออ
มั่วแล้วอะ
サッカーの母国らしい基本に忠実なサッカーを見せる好
เออ
เหี้ยเหยียบอย่างเท่
チームです。まもなくキックオフ。
เชียทีมมึงได้คิกออฟอ่ะ
น้ำหนึ่งจะเยี่ยมึงแดกมันตีนไปเมื่อกี้นี่
เอาเดิน
さあ、試合開始。
แล้วแล้วทำไมกูเดิน
เนี่ยไอ้เหี้ย
นี้
こぼれ球をものにした。
แล้วทำไมกูเดินไม่ได้นานี้
イングランド、ここで作戦を変えてきました。
ทำไมกูเดินไม่ได้
เอ้า what the fuck
ここでスローインを得ました。
แล้วแล้วกูเดินอยู่แล้วแล้วกูไม่รู้ตัววะ อ๋อยี่กูเดินอยู่แต่กูไม่รู้ตัวเอาไป
ボールをコントロール。
คนเหี้ยอะไรน้อง
ロドリゲス君、
คนเหี้ยอะไรวะน้อง
กูไม่รู้ goalkeeper goalkeeper
パントキックで大きく蹴り出した。ボールを
Goalkeeper goalkeeper goalkeeper
ไอ้สัส
奪った。ライト君、ボールを奪うことができません。
เฮ้ย
ไม่ไงกูอะไรบอล
เหี้ยเอ้ยน้องไอ้สัส
มึงวิ่งไง
ここはクリアだ。
คนเหี้ยอะไรวะ
行け。
เอาบอลไปอ่ะเออส่งไปเลย
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายละ
この作戦指示が功を奏するか。
สัตว์แล้วตัวกูตัวไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่นะ
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องกูไปแล้วอุ้ยยังไงวะ
กูไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
น้อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่นะน้อง
ここでパスカット。大きく
เหี้ยเหี้ย
เอาบอลไป ไม่เย่โอ้ยตีบซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตาย โอ้ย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 
เหี้ย
ตีซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตาย
ไอ้สัตว์เอ้ยน้อง
ไอ้เชี่ย
パントキックで大きく蹴り出した。
คนไหนกับตันวะไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ ยไม่นะ
カーネギー君、
ตีซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตายโอ้ย
チャンスを作れるか。
เหี้ย ทำอะไรได้เนี่ยน้อง
โอ้ย
เหี้ย
ไอ้เชี่ย
をしのぎます。
กูกู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูกูสารแล้วน้องกูต้องเล่นเล่นสารแล้วอะน้อง
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ตีซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตายมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องโอ้ย
อะไรน้อง
ไอ้สัตว์เอ้ย goalkeeper goalkeeper
โคตรโง่
goalkeeper goalkeeper ไอ้
ไอ้เหี้ยอะไร
สัตว์มึงไม่
อะไรอะไรน้อง กูเป็นคนกะหรี่น้องเป็นไงคนขาวอย่างมึงไม่มีสิทธิ์มาชนะหรอกน้อง
ไอ้ไอ้เหี้ยกูเดินมาตั้งแต่ถึงแลนด์แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มี replay ด้วยสารนี่โคตรชอบ
ใจไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยบอลอยู่กับ goalkeeper ไอ้เชี่ยแล้วแม่งว่าแล้วมึงไม่อยู่ดีใครแล้วไม่เสือกสไลด์มา
ロングボールを送る。
เสือกสไลด์แค่ goalkeeper แล้วมันเตะเข้าโกเลยไอ้เหี้ยโดนตั้งแต่อาร์ซีแลนด์แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
マシアス君、ボールを蹴り出します。ビクトリーノ君、ゴールを狙う。
goalkeeper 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 เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
こぼれ球をものにした。
อะไรน้อง
ตายเอ้ย
เหี้ยไม่โดนเป็นไปไม่ได้
ボールを狙うも届かない。
อะไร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 ตีซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตายตีซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตาย
ドリブルを見送る。
ตีซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตายเอาไป
ドリブルでボールを
ตีซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตาย
เย้ยน้อง
ซ็อกเกอร์ดิบเลอร์ตาย
このスルーパスは通るか。
ตีซ็อกเกอร์ ดิบเลอร์มันเตะไงวะ
この位置でパスカット。
あっと、うまい返した。ライ
เฮ้ย
เชี่ย
ไอ้
เชี่ยไอ้หน้าแหลม
ไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าแหลมนี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันส่ง มันส่งมันส่ง
パスを出します。
เชี่ยเอ้ย
อ่ะขอบคุณมากพี่ ติดต่อกันเลยที่เริ่มตายติดต่อไอ้เหี้ย
ヘディングが効いた。
กูเล่นไม่เป็นน้อง
ビクトリーノ君、ここからチャンスを作れるか。
เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยไม่เข้า
ไอ้เหี้ย พี่ต้องกดชาร์จนะพี่กดชาร์จอ่ะ
パントキック
มันต้องขาดท้ายสุดอะน้อง
เอาไป
このパスは通らない。
ต่อเลย
ドリブルでボールを運ぶ。
บอลบอล
พลังใจ
ไอ้
พลังกายกูทำได้เชี่ย impossible
เชี่ย ไอ้เชี่ยมึงไม่มีวันเลยมึงไม่มีวัน
เนี่ยแสดงกูต้องวิ่งไปขัดขามึงงั้นสินะกูกูไม่ได้ปกติแล้วน้อง
นี่ไงขาเหี้ยอะไรขาเหี้ยอะไรขาเหี้ยอะไรขาเหี้ยเอามาไปเอ้ย
ダニエル君、ボールを持った。パスを出した。パスを回す。
บอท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 
ビクトリーノ君、
ไอ้ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
ゴールを割らせません。
โรบินสัน
ガードナー君、ここはパスに切り替えた。
เอ้ยน้องคิดหรอวะ
ไอ้ไอ้เชี่ย
ตี เชี่ย
ไม่มีวันเลย อย่า
シュートまで持ち込めるか。
ไอ้สัส
ロドリゲス君、
เว้ย
パスを出した。
ไอ้เหี้ยแล้วใน controller มันเป็นปุ่มเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยพี่
キーパーからのリスタートです。
เชี่ยเกิดอะไรขึ้น
goalkeeper
วะ
goalkeeper goal goalkeeper อ๋อ
ウルグアイいってん
เชี่ยหมดเวลาเหรอ
このリードを守りきることができるので
ใช่ อ๋อ
เชี่ย
しょうか。
ครึ่งต่อไปจะเป็นครึ่งหลังแล้วพี่ครึ่งสอง second half
เชี่ยเอ้ยแต่กูแต่กูได้คะแนนว่ากูกูกูแบบเตะขาขา goalkeeper ไอ้สัตว์ ไอ้ยาวกูไม่
เฮ้ยที่ขายเนี่ยมันมาตั้งแต่ไอ้อาร์เซนอลแล้วเนี่ยเนี่ย
กูไม่สนแล้วน้อง
ラミレス
ไม่มีวัน
อะไร อะไรน้อง
ディーン君、
ไอ้จี้แกแล้วกูส่งมาให้มัน
เชี่ย
แล้วกูส่งมาให้มันทำไมไว้เนี่ย
キンタナ君、ボールを持った。
สัตว์เลย
เอ้ยวันสี่ซ็อกเกอร์ที่ไม่เลิกตายสี่ซ็อกเกอร์ที่ไม่เลิกตายได้เงินสี่ซ็อกเกอร์ที่ไม่เลิกตายสี่ซ็อกเกอร์ที่ไม่เลิกตายเอาบอลไปโอ้
เชี่ย สัตว์เลย
ย สี่โซ่
を見送る。
เฮ้ย สี่โซ่ซ็อกเกอร์
มึงเตะใกล้ประตูขนาดนี้น้อง
ボールまだ生きている。
ไอ้สัตว์เอ้ยเกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะมึง
เฮ้ย
蹴り出します。
อะไรกดอะไรบ้างวะเนี่ยเอาจริงปะ
ここはパスを出した。
อุ้ยเชี่ย
炸裂。マッコイ君、素早く横にかわす。
อืม
ドリブルでボールを運ぶ。
อืม
スライディングでカット。
อืมพี่เอ้ย มันบังคับให้เปล่าเปล่าไอ้สัตว์
ボールを狙うも届かない。キンタナ君、ボールを奪うことができません。
เฮ้ยเชี่ย
อืม
ไอ้เชี่ย
マシアス君、ここはクリアだ。ここは
เอ้ยโซดา
โอ้ย
โซดา
ไม่เข้า
เชี่ย
ไม่เข้าอีกแล้ว
เซฟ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  เชี่ย
パントキックで大きく蹴り出した。おっと、攻守交代だ。マシアス君、
เจ๋ย
ไม่เชี่ยเอ้ย
เชี่ยเอ้ยขัดขาไม่ได้มันไม่อยากให้ขัดขาไอ้สัสเอ้ยคือเกือบเขาจะขัดขาโกมึงได้แล้วน้อง
เอาไป
เกือบขัดขาโกมึงได้แล้วน้องเดี๋ยวมึงโดนกูแน่เกือบมึงโดนกูแน่
มึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่เดี๋ยวมึงโดนกูแน่
มึงเหี้ยอะไร มึงเหี้ย
ไอ้สัสน้อง
โยนดิพี่กดกดเตะกดเตะ
เฮ้ยโยนเนี่ยวะ อ๋อ โอ้ย
ไม่ไม่อย่าไปดู
後半のじゅうごふんを過ぎています。
โอ้ย
決着まで残すところわずか。
ไอ้เหี้ย
この
การรับบอลที่ควาย
大きくクリア。ロドリゲス君、このボールをコントロール。
อุ้ย
ライト君、激しい
ไม่วันไม่วันหรอกเว้ย ไม่มีวันหรอกเว้ย
ไม่มีวัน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 
ラミレス君、ボールを狙うも届かない。
เชี่ย แกไม่มีสิทธิ์ มีที่เราได้คะแนนได้ล่ะ
ทำไมโกมึงเนี่ยทำไมโกมึงแขนโกโหดเจอเลยวะ
ไอ้เหี้ยไม่นะกูค้างน้อง
ไอ้เหี้ย
กูค้างแล้วเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยไม่นะกูกูค้างแล้วน้อง กูค้างแล้วน้อง
ไอ้เหี้ย
パントキックで大きく
ไอ้กลับมาแล้ว อ่ะกลับมาแล้วน้องอ่ะกลับมาแล้วน้องอ่ะกลับมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย กูถึงก่อนถึงก่อนกูถึงก่อน
อื มไอ้เหี้ยเอ้ย
กูถึงก่อน
อะไร
เอามาไป
อ้าวออก
これはロングスローだ。
ทำไมมันหวานจังเลยวะ
อืม
เราเลยนี่
นี่
ไอ้เชี่ย
激しいタックル。
มึงใครทำอะไรกูไว้ใครทำอะไรใครทำอะไรกูไว้เอาไป
ตัดไอ้อะไรน้อง
から打ってきた。こぼれ球を
ไม่ต้อง ไอ้เชี่ย
ここから打ってきた。弾いた。
เฉยไอ้เฉย ไอ้เหี้ยเอามาไป
ตัดเลย
ここから打ってきた。
ここでボールを
สัตว์เลย
ไอ้เหี้ย แล้วแล้วบอลจะวิ่งไปหาโกลเหี้ยอะไรวะ
パントキックで大きく蹴り出した。ビクトリーノ君、シュートだ。
สัตว์เลย
อะไรคืออาสามวะ
อืม
ボールを奪うことが
ฟรีโซน
เฮ้ย เหี้ย อาสามวะไปเลยไปเลยมาแล้วโอ้ย
อืมสัตว์เลย
ไป
シュートを放った。
อืม
スライディングで止めた。
ตา
後半もすでに
ตาไอ้ตาไอ้ตา
ここからゴールは生まれるのか。
ตา ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
ไอ้น้องมึงไม่มีไอ้เหี้ยจอดับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
これは見事にキャッチ。パントキック、どこまで運べるか。パスを受けた。パスを出します。
อืม
このスライディングが決まった。
ฮัลโหล
ウルグアイ、この試合に勝利。素晴らしいプレーを見せた選手たちに声援が送られます。
อะไรวะ
เอาอีกรอบดีกว่าไอ้เหี้ยกูอยากเล่นต่อ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเพลงกูสนุกเลยวันน้องมาแต่ตอนนี้ขอขอแบบว่าคือรอบแรกเราเล่นแบบว่าโง่ๆไปเรียบร้อยแล้วเว้ยแต่แต่ที่พี่หายก็คือการที่แบบว่าพี่แบบ
ไอ้กด เออ มึงมึงเจอแม่งทุนแม่งมันสิ่งที่ทุเรศที่สุดเลยพี่การที่กูโดนเหี้ยอะไรแบบนั้นแหละไอ้เหี้ย คือกูโดนมาในเกมแล้วกูยังมาโดนในเกมเชี่ยนี่อีกอะ แล้วมันเป็นสิ่งที่แม่งน่าเชื่อที่สุดเท่าที่ ไอการขโมยบอลจาก goalkeeper แล้วเตะแม่งเลยเดี๋ยวนี้
น่าเลยเหี้ยแม่งเป็นเรื่องที่แบบ
แม่งเราเชี่ยนี่น่าเกลียดที่สุดเลย
ไม่น่าเกลียดแต่ว่าแม่งแบบว่าความพอกูมาเล่นไปเรื่อยๆกูรู้สึกว่านี่เป็นทางเดียวที่กูจะชนะมึงได้แล้วอ่ะน้อง
お聞きください、この大歓声。スタジアムは超満員。
กูไม่รู้ว่าปุ่มไหนมันทำเหี้ยอะไรได้บ้างอะพี่
いよいよ注目の対決の火蓋が切られようとしています。
เหมือนกันน้องไอ้เหี้ยเราเล่นแบบโง่ๆเลยแหละ
มันมีอยู่สี่ปุ่มอะ
เอาละกาลีมาปะทะกับญี่ปุ่น
ไอ้เชี่ย
คนดำปะทะกับคนญี่ปุ่นกันนะฮะ
ไอ้เชี่ย กู กูเลือดกูเลือดลอยไอ้เว้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยคนญี่ปุ่นมีแต่คนดำเว้ยเหี้ยเอาง่ายไอ้เหี้ย
闘志をみなぎらせる選手たち。気がこちらまで
ยิ่งทีมกู
หลอนแล้วลูก
เยี่ย ที่
両チームのスターティングメンバーをご紹介しましょう。
เกม
หลอนแล้วน้องหลอนแล้วน้อง
よにんで中盤を構成する形になっています。
จำหน้า Captain Tsubasa ไม่ได้อะน้อง
南米の古豪。中でも注目のプレーを見せるのは
กูลืมไปแล้วของกูบัญชีมาเว
点取り屋のビクトリーノ君。
เหี้ย
まるで彗星のごときその俊足を生かした突破から
เหี้ยทำไมค้อนมึงเยอะกว่ากูวะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมฆ่ากูมันเยอะอะ
全日本
มันเยอะกว่าที่มาฆ่าเลยอะพี่
我らが翼くんを筆頭に
เหี้ยแม่งน่ากลัวเกินไปแล้ว
มันทุกทีมเลยอะ
มึงกล้าเล่นเล่นทีมโกงเลยเหรอน้อง
ไอ้เชี่ย
どのチームにも負けません。間もなくキックオフです。
Captain Tsubasa จะพร้อมเล่นคุณแล้ว
さあ試合開始。
นี่ไงครับ ไปแล้วไปแล้วเอาบอลไป
อืม
เอาไป ส่งให้ตรงกันทำเหี้ยอะไรวะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะ ไปเลย
ไม่ไงมัน เอาไป
อืม
ไอ้ จีซ็อกเกอร์ดิเบลอร์สไตล์จีซ็อกเกอร์ดิเบลอร์สไตล์จีซ็อกเกอร์ดิเบลอร์สไตล์เอาบอลไป อ้าวนั่นไม่ใช่ส่งบอลไอ้เหี้ย
パントキックで大きく蹴り出した。美咲君、いい形で
โอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
คิดได้ไงวะ
ทำไม
ได้ยังไงได้ยังไง
โอ้ย
impossible
อะไร
impossible ชิบหายเลยน้อง
ไป
ボールを奪う
โอ้ย
ยอดนักสไลด์ไอ้เหี้ย
โกลคีเปอร์
โก
ไอ้เหี้ยจุดจุดตรงนี้คือไม่น่ากลัวมากไอ้เหี้ยต้องวิ่งมาแย่งอะไรเหี้ย
ここから一気に攻め込みたいところ。
เฮ้ย โอ้ยไม่มีอะไรหมดอ่ะ
ก็อะไร เชี่ยเตะไม่ได้
มึง
สไลด์
กูถือบอล
สไลด์โอ้ย กูตากูตาจะได้แล้วน้อง
に終わります。シュート。
ไม่ได้น้องกระโปง
これはキャッチできない。ペレス君、
เอ้ย
ボールを持った。ペレス君、ここはクリアだ。
อุ้ย
เฮ้ย
ドリブルでボールを運ぶ。マサオ君、シュートだ。
โอ้ย
これは見事にキャッチ。
อืม
パントキック、どこまで運べるか。このパスは
ไปเลย
翼君、センターラインを
ไม่เว้ยวิ่งมาเตะแล้วเว้ย
เฮ้ย
このスライディングが決ま
ไปเลย
ขอบคุณมากทัชิบานะ
อื มเหี้ย
โอ้ย
คุณทาจิมานะอย่าแต่ดูสิครับ
ตาย ฉันกำลังส่งบอลเลย
マシアス君、ここはパスを出した。
ตี Captain Tsubasa มาแล้วมึงอะไร
ซื้อภาษาอีดอกซื้อภาษา มึงซื้อภาษา
มึง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
蹴り出した。新田君、ここで奪った。
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้เหี้ยนี่
ボールを持った。長い距離のスルーパス。
กาย
ゴールを狙う。
ชีวิตไกลจัด
パントキック、どこまで運べるか。マシアス君。
ここで奪った。敵陣へ攻め込みます。
โอ้โหซึซึบะสะซึบะสะ
อืมไม่เข้า
เอาไปโอ้ยไปแล้วพีดแล้ว
ここはクリアだ。
เอา อ๋อ
ต้องมึงกายพร้อมใจพร้อมกูทำได้
โอ้ย
ไอ้สัส
ไอ้ไอ้เชี่ย
เย้ยเย้ย
これも取った。
ทำไม
กายพร้อมใจใจพร้อมกูทำได้น้อง
กูเตะไม่เคยเข้าเลยวะเอาไป
นั่นแหละไม่มีใครเคยเตะข้าวหรอกน้อง
ไปเลย
パントキック、どこまで運べるか。
แม่งโกไม่โหดเกิน
ラミレス君、ゴール
โอ้ยเหี้ย
กูกู
สัตว์เลยน้อง
จับไป เอ้ยมือเฮียอะไรพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มีวันเลยไม่วันเลย เอาบอลไป ไปไปเร็วเว้ย มันโกโหดจังเลยวะโกเกมเหี้ยนี่แม่งโหดเกิน
โกโกไม่โหดจริง
ไอ้เหี้ย
โกเกมเหี้ย
両者一歩も譲らず折り返し、勝負の
เฮียบอลแพ้รอเพชั่นโปรเฟชั่นนก เฮีย คะแนนมึงเยอะกว่ากูจะเยอะชิบหายเลยวะน้อง
ดีกูหมดดิ
คะแนนมึงอย่างโหดเลยอะน้อง จะมีน้อง
เชี่ยนี่ทีมมึงนี่หว่า
มา
さあ注目の後半戦。
สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยไอ้เชี่ย
เฮีย
พี่รู้ใช่ไหมมันกดปุ่มวิ่งได้
เฮีย มาแล้วมึงจะวิ่งเข้าโค้งมันทำไมแล้ววะน้อง
กดคลิปวิ่งกันไปแล้วกูจะส่งกลับหา
カズオ君、シュートだ。鋭いスライディング。新田君、
เชี่ย
ตื้อ
ไอ้เหี้ย
เฮีย เฮียเตะไงวะน้องแต่เลยต้องเดิน ต้องเดินเหรอ
เตะเตะกดเลย โอ้ยไอ้ กู กูงงแล้วเนี่ยใครทีมไหนเนี่ยไอ้สัส แม่ง
เฮียปุ่มไหนปุ่มไหนวะน้อง
守備陣の隙間を狙う。マサオ君、ここは
แล้วกู
ビクトリーノ君、
อ๋อกูวิ่งเข้าโก
決まった。
เฮียไอ้มึงไอ้เฮียโกงกันไปแล้วไอ้เฮียมึงมึงเตะขากูซ้ำซ้อนขนาดนี้น้อง
ไอ้เหี้ยกูกูสไลด์ขามือแล้วกูเตะ
ไอ้สารมึงโกงเฮียเลยน้อง
シュート。ベガ君、ゴールを割らせません。パントキックで
โกงสัสๆเลยน้อง
ビクトリーノ君、ゴールを狙う。
โอ้ยกำลังส่งเลย
このタックルは不発に
เฮ้ยกูเตะไม่ได้น้องไม่เลยนะน้องขอขออนุญาตนะกูทำไมกูเตะไม่ได้วะ
ฮะ ตัวตัวเจตัวเคนะมึงก็ปล่อยดิพี่
อ้าวเชี่ยเออจริงกูเตะไม่ได้
มันมันมันบอกว่ามึงชาร์จอยู่อ่ะมึงชาร์จเต็มแล้วพี่
กูกูช้าแล้วเนี่ยน้องกูเตะไม่ได้เลยกูส่งบอลให้ใครไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
มึงเห็นว่าคอคีย์บอร์ดกูไหมไม่กูกดไม่ได้เหี้ย
ไม่ได้เห็นคีย์บอร์ดมึง
เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
中央で激しい押し合いが続く。
สารน้องเนี่ยแต่แต่กูกินแต่กูสามารถแย่งบอลมึงได้แต่กูเตะส่งให้ใครไม่ได้เลยสัตว์น้อยเห็นปะ
เอาแล้ว มันมึงกดมันปุ่มมึงมันบั๊กอะมันมันกดเตะมันบอกว่ามึงไอ้นี่อยู่อะมึงกดปุ่มเตะค้างเอาไว้ตลอดเวลา
เนี่ยกูเตะส่งให้บอลให้ใครไม่ได้เลยสัตว์น้อง
ไอ้เหี้ยเกมไอ้เหี้ย
เนี่ยเรียกไปแล้วแล้วว่าขนาดพี่จะส่งบอลนะไม่เป็นตั้งแต่พี่จะส่งบอลแล้วเว้ยเนี่ยไม่ได้เลยคือที่ทำได้แค่เดินไปข้างหน้าเฉยๆอะ
ไอ้เหี้ย
このパスは通らない。
เอาแล้วก็เสือกส่งให้กู
ドリブルでボールを運ぶ。チャージが決まった。横にかわして
พี่มันกดชิปวิ่งได้พี่พี่รู้ใช่ไหม
อืม กดชิปวิ่งเหรอ
เออ
เอ้ยอ่ะแต่แต่ตอนนี้ น้องดูดิเหี้ยเหมือนกูเป็นคนขาหักอ่ะ
敵陣へ攻め込みます。
แต่ประเด็นคือประเด็นคือพี่แม่งสดแม่งแบบว่ายิงไม่ได้น้อง
ここから一気に攻め込みたいところ。
ไปแล้ว กูยิงไม่ได้น้อง
パントキックで大きく蹴り出した。
กูยิงไม่ได้
ไม่ได้
ロメロ君、ロングパスだ。
ขนาดกูวิ่งกูยังเหมือนคนขาหักเลยน้อง
เหี้ย
パントキックで大きく蹴り出した。
ใครจะมาแย่งบอลกูเมื่อกี้วะ
このパスは通らない。
แล้วมึง
ดีครับดูภาษา
เอาแล้ว
翼くん、
กูเดินชนรองเท้าแย่งบอลแล้ว
ゴールを狙う。
เกมไอ้เหี้ย
เกมเป็นที่อะไร อ๋ออ๋อไอ้เหี้ย แป๊บ ต้องไปที่ control เหี้ย fucking control ลอง pass ลองนี้ ถูกนี่ว่า มันเชี่ยวะ เดี๋ยวขอลองดูดิ
どこまで運べるか。石崎君、このボールを拾います。スライディングで止めた。
เตะ
ยังเตะไม่ได้ ยังเตะไม่ได้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
อามึงแย่งบอลไปสัตว์น้อง
奪った。
มึงเตะได้ไหมมึงเตะได้ไหมมึงโชว์กูดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
スライディングで止めた。
มึงเตะได้นี่หว่ามึงเตะได้เปล่ามึงเตะได้เปล่า
ไปไปไป
ไอ้สัตว์มึงเตะได้โกง
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้สัตว์แบบกูเตะไม่ได้เลยซ้ำอะ
パントキック、どこまで運べるか。さあ、ボールを抑えた。
และนี่คืออะไร ลีโซนพาวเวอร์เพย์
วีโซน
ここは前
ไปพี่กูก่อนละ
จบ
前後半では決着つかず。激闘の行方は延長戦に委ねられます。
นี่ไงเอาไอ้
มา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 เล่นกันให้ตบไอ้สัตว์น้อง
さあ、
ทำไมมันเตะมันยากเลย
試合はいよいよに突入します。
<laughs> ยังเตะไม่ได้สัตว์ โคตรเหี้ยเลยน้อง
ドリブルは
ขนาดกูจะวิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้เลยน้อง มาอ่ากูทำอ่ากูจะกลายเป็นทีมที่มีชื่อชื่อว่าว่าแบบว่าเจ็บขาทำให้คนอื่นเจ็บขามากที่สุดในโลกไอ้สัตว์น้อง
ไอ้เหี้ยเจ็บไอ้เหี้ย
อะไร
เจ็บขาคน
อะไรกูกูต้องเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเจ็บขามากที่สุดในสุดในโลกเลยน้องไอ้เหี้ย
อุ้ยอะไร เนี่ย
เหี้ยอะไรวะน้อง อะไรวะน้องกูมาอยู่นิ่งๆเลยน้อง
อะไรกูทำอะไร
スライディングでカット。
ไอ้เหี้ย
ฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์เลย
เหี้ยมีขนาดกูยังวิ่งกูยังวิ่งไม่ได้อะน้องคิดดูดิ
ダニエル君
ดูดิกูแค่แม่งกลายเป็นคนขาหักหักก็ยังต้องทำให้คนอื่นขาหักอะน้อง สิ่งที่เจ็บขาที่สุดในโลกไอ้สัตว์
敵陣へ攻め込みます。ボールダッシュ成功。ダニエル君、ここで止めた。
ไอ้เหี้ย
ゴール前にここで前半終了の
ไอ้เหี้ย อ่ะเอ็นเอ็นเอ็นเออ
มึงมึงทำดิ